กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง และวันนี้ผมนายLastLoveขอต้อนรับทุกท่านสู่การจำลองแมตช์ ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป ซึ่งวันนี้จะเป็นการพบกันระหว่างสกอตแลนด์และเยอรมนี เดี๋ยวเรามา ดูกันที่แผนการเล่นกันสักนิดนึง เรามาดูตัวผู้เล่นกันนะครับ 11 ตัวแรกของทางฝั่งสกอตแลนด์ก็มี แหมผู้รักษาประตูก็เป็นแม็กแกเกอร์นะฮะ แล้วก็แผง back four ก็มี ฮัตตัน ฮันเล่ แล้วก็เกียร์ แล้วก็โลแบร์นะฮะ ส่วน แหมแผงกองกลางนี่คือแบบ อาจจะไม่คุ้นชื่อกันสักเท่าไหร่นะฮะ ก็มีบาว มีแม็กอะไรอ่ะ มันกิลอ่ะ มอริสัน เอนยา แล้วก็มาโลเน่นะฮะ ส่วน กองหน้าก็เป็นเนสมิธนะฮะ ส่วนสำหรับเยอรมันดี ของผมนะ ก็มีนอยเออร์เป็นผู้รักษาประตูนะฮะ แผง back four ก็มี อะไรเนี่ย แพรแม็กเซตักเกอร์นะเชโลมโบเต็งนะ แล้วก็ดุม แล้วก็อะไรเนี่ย ไอตัวนั้นชื่ออะไรวะน่ะ แหมอะไรจอร์ดอะไรสักอย่างนึงไม่รู้อ่ะกองกลางตัดเกมก็เป็นชวายสไตรเกอร์นะฮะ ส่วน กลางรุก2ตัวก็เป็นโทนี่โค้ดกับเมซุตโอซิล แผงกองหน้า3ตัวก็เป็นมาริโอเกอร์เซ่ โทมัสมุลเลอร์ แล้วก็มาโกลอยนะฮะ ก็ทีแรกว่าจะเอาโพลสกี้ลงก็กระไรอยู่แก่แล้ว ก็เดี๋ยวเราไม่พูดพร่ำทำเพลงเรา ไปลุยกันเลยดีกว่า ปาก ก็เป็น แมตช์กระชับมิตรเบาๆนะฮะ วันนี้ก็เดี๋ยว จะสอนเชิงสกอตแลนด์สักเท่าไหร่ดี
Scotland against Germany. It's John Champion here at the microphone, and alongside me we have a top football analyst in Jim Beglin.
ปั๊บ ปั๊บปั๊บ เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยว ขอปรับตั้ง
Well, I think we're very fortunate to be sitting here watching this one, John.
อะไรสักอย่าง หนึ่ง ปรับเสียง
I'm really looking forward to what should be a really exciting match.
กันเนาะ sound setting โอเคครับผม เรามาเริ่มเกมกันเลย ก็ ผมก็จะบุกจากขวาไปซ้ายนะฮะ
We go then.
อ้าวตายแล้วบอลอยู่ที่ชวายสไตรเกอร์นะฮะเป็น
Toni Kroos.
กองกลางจาก แมนเชส เตอร์ยูไนเต็ดโอ้กาเซ่ได้บอลกาเซ่แตะ
Mario Götze.
อุดหลบดอกนี้ไปแล้วก็ ยิงเลยดีกว่า
Can he now find the finish?
ลูกนี้ยิงซ้ำเข้าไปอีกทีนึง โอ้โห
They were so nearly punished for their mistake.
เปิดฉากมาก็ได้มีจังหวะยิงเลยนะฮะ ดูลูกนี้นะฮะ โอ้โห เน้นๆเลยนะฮะ แปรเน้นๆ แต่ทางแบบผู้รักษาประตูของสกอตแลนด์ก็รับไม่ได้นะฮะ
Schweinsteiger is the player to take it.
ก็ชอยสไตรเกอร์จะเป็นคนเปิดลูกเตะมุมเข้าไปนะฮะ เดี๋ยวเราโค้งกันสักหน่อยหนึ่ง โอ้โหมีโอกาสได้มงฮะโดนเคลียร์ออกมาได้
The defence does its job. They get it away.
โอ้โห สกอตแลนด์เคลียร์ ออกมานะฮะ
Cleared away to safety.
บอลอยู่ที่บัวเต็งครับบัวเต็งถ่ายให้ เซตเกอร์ครับ
Mertesacker.
ปึ๊บ ไอหานี่ชื่ออะไรวะเนี่ย ช่างมันบอลอยู่ที่มาโก้ร้อยโยกไปหนึ่งที่ เห็นเพื่อนวิ่งไปครับ
Tries to slide it past the defence.
เอาจ่ายไม่ผ่านอีก
Goal in sight.
โอ้โหลูกนี้
The ball's with Ozil.
ยิงเข้าไป
He's on his way.
นิ่มๆเลยนะฮะ
Mesut Ozil.
เป็นทางด้านเมซุตโอซิลนะฮะ
Listen, the big names earn their reputations for precisely the reason we've just seen.
ผม
They have a habit of making their presence felt.
เป็นแบบ กองกลางตัวทำ เกมที่แบบเฉียบคมฮะ
Here we are, early stages.
โอ้โหดูลูกนี้ฮะจ่ายเข้า
He struck one and he looks hungry for more.
กลางมามีจังหวะยิงไปครับติดบล็อก
He was never going to decline an invitation like that.
แล้วก็ จ่ายคืนให้กับโอซิลอีกที หนึ่งแล้วก็
Look, you can only exploit the space if the pass is good enough.
หวดด้วย ซ้ายครับ
And in that instance, it was instinctive and quick, and it did the damage.
นะ หมดจดจริงๆครับลูก นี้
They've gone ahead so early in the game.
เริ่มเกมไปได้เพียงแค่8นาทีนะครับทางฝั่งเยอรมัน ก็เป็นฝ่ายขึ้นนำสกอตแลนด์เจ้าบ้านไปแล้วนะครับ1ลูก
Maloney.
มาโลเน่นะฮะยังเลี้ยงบอลไปอยู่จ่ายให้กับเนสมิธเนสมิธจะทำไงเนสมิธยังรอเพื่อนอยู่นะฮะ
Smith. Tried to play it through.
มาโลเน่ได้บอลฮะโดนขวางไว้ได้โดยบัวเต็งฮะบัวเต็งเสียบลูกนี้
Jerome Boateng with an uncompromising challenge.
อ้าวจ่ายคืนเข้าไป
They've scored in the opening 10 minutes of the game
ปั๊บ อ้าวบอลมาที่โอซิลโอซิลแตะ
to make it 1-0.
โอซิลเสียเลยนะฮะ บอลอยู่ที่บาวฮะ บอลอยู่ที่มัดกิวครับ โรเบร์สันโอ้โห ดวลกับมาโก้ร้อยโอ้โหหลบมาได้นะโอ้โหหลบ2หลบ3เลยมันเก่งอย่างนี้วะเนี่ย
Didn't have any luck with the through ball there.
เอาเฮ้ยโอ้โหจ่ายผิดพลาดลูก
Yeah, it looked like there that he was asking just a little too much of himself
นี้สกอตแลนด์ได้ บอลเนสมิธยิงลูกนี้โอ้โห
to thread that ball through. It was a bit over ambitious, but
โอ้เรามาดูจังหวะลูกนี้นะฮะเป็นการผิดพลาดของกองหลังเยอรมันนะฮะโอ้โหโดนเนสมิธแบบ
instinctive.
แตะยิงลูกนี้ มาริโอ นอยเออร์นี่ได้แต่แบบป้องกันด้วยสายตาแล้วนะฮะ เล่นใกล้ๆครับบอลมาที่บัวเต็ง บัวเต็งเปิดข้ามฟากไป
To receive the ball, break could be on.
มีใครอยู่ ไหม ปั๊บ เอาหาเอ้ยโอ้โหหลง มั่วแล้วมั่วแล้วมั่วแล้วผม บอลอยู่ที่มอริสันมอริสันถ่ายให้มามาโลเน่มาโลเน่โดนโอ้โหลูกนี้โดนแซะ
He tried going it alone, but without success.
บอลอยู่ที่เกเซ่เกเซ่โยกเข้าไปเหลือเห็นเพื่อนครับแล้วก็ชิปขึ้นไปชิปหายไหม
The opposition posing a few questions, but he's able to intercept.
โอ้ชิปไม่หายนะฮะ รีบตรงนี้ เสียบเข้าไป ลูกนี้น่าเกลียดฮะแต่ไม่เอาบอลครับโอ้โหกรรมการปล่อยให้เล่นต่อนะครับบอลมาที่ฮัตตันฮัตตันจ่ายให้มาโลเน่ต่อ
Maloney.
เมซุต โอซิลมาไล่บอลนะฮะโอ้โห
A real tussle for the ball.
แซะเข้าไปฟาวอีกเหรอ
It's a foul, yes, confirmed by the referee.
อะไรวะเข้าบอลสายสะอาดอย่างนี้
A yellow Card. No cause for argument there.
โอ้โห ใครเนี่ยใครโดนวะเนี่ย แสะลูกนี้ เดี๋ยวดูกันฮะว่าใครเป็นคนที่โดนใบเหลือง โอ้ดุมนะฮะมันชื่อดุม เป็นแบ็กซ้ายดาวรุ่งนะฮะก็โดนใบเหลืองไปแล้วบอลอยู่ที่ชไวสไตเกอร์ชไวนี่ยังจ่ายให้เพื่อนครับมาโก้ร้อย ยังรอเพื่อนอยู่จ่ายออกข้างนะครับผม เอาโหจ่ายไม่ดีนะครับลูกนี้จ่ายไปติดนะปึ๊บจ่ายคืนกลับหลังมาครับผมให้กับ
Mertesacker.
แมสเซตเกอร์แมสเซตเกอร์จ่ายให้โอซิลโอ ซิลยัง
Mesut Ozil just scored a fine goal.
โยก โยกแตะเข้าไปลูกนี้โอ้โห แตะให้ใครวะเนี่ย
Scotland have got possession back.
บอลอยู่ที่มาโลเน่ฮะ
Hutton.
โอซิลแซะลูกนี้โอ้โหไม่ได้ครับบอลอยู่ที่ฮัตตันฮัตตันยัง
Mesut Ozil trying to keep hold of it, but it's hardly easy.
เบียดกับโอซิลอยู่ โอซิลแย่ง บอลมาได้จ่ายให้สไวสไตเกอร์สไวสไตเกอร์จ่ายคืนให้โอซิลโอซิลจ่ายให้ดุมดุมพลาดครับลูกนี้โอ้ โห
Ball across the line.
ไม่เข้าใจกันนะฮะ ฮัตตันจะทุ่มให้ใครครับทุ่มให้กับเนสมิธเนสมิธพักอกนะฮะ แล้วก็ ปึ๊บโอ้โหเป็นบัวเต็งตัดบอลได้นะฮะลูกนี้
Well played, that got them out of trouble. Mesut Ozil.
เอ้าจ่ายให้ดุมดุมจ่ายให้กอเซ่กอ เซ่เหลือเห็นเพื่อนชิปไป
Mario Götze.
เอาอะไรทำไง ยี่โอ้โหลูกนี้
Possibility here for a cross. Superb from Muller.
Unbelievable.
เป็นใครครับเนี่ยโอ้โหแบบวอลเล่ตามน้ำเลยนะฮะ
They lead by two.
โทมัสมุลเลอร์นะครับผมโอ้โหสมแล้วครับผมที่เป็นยอดกองหน้า
A fulminating finish.
โอ้ลูกนี้ไม่คิดไม่ฝันเลยนะฮะเป็นการ
A fantastic volley.
แบบ
It's almost a case of sacrificing some of the power in favour of getting the technique right.
เปิดมาจาก ด้านริมเส้นด้านซ้ายนะฮะ
And technically, that volley was as good as it comes.
ดูนะครับ เป็นการเข้า ทำนะฮะ มาริโอเกอร์ เซ่ได้บอลแล้ว
That's not an easy skill.
ก็ชิปขึ้นไป
We know that by now.
ครับผม ชิปหายครับลูกนี้หายครับวอลเล่ตามน้ำครับผมโอ้โห
That's fantastic.
เบียดเสาแรกเข้าไปเลยนะฮะโอ้โหเรามาดูลูกนี้ฮะ หมดจดจริงๆฮะดูครับบอลกระเด้งพื้นแล้วก็โหดด้วยซ้ายข้างถนัดนะครับผม สำหรับโทมัสมุลเลอร์ โอ้โห
Now it's 2-0.
เป็นทางด้านเยอรมนีทีมเยือนนะฮะขึ้น
Well, at 1-0, this game is very much in the balance, but at 2-0, they ought to be able to defend this lead from here.
นำ สกอตแลนด์เจ้า บ้าน อยู่ 2-0 นะฮะนาทีที่31
James Morrison.
มอริสันโอ้โห บอลอยู่ที่ฮัตตันครับ
Maloney.
ทางฝั่งสกอตแลนด์ก็ยังแบบ ทำเกมขึ้นเกมกันอยู่เรื่อยๆนะฮะแต่เพียงแค่ว่าผลิตสกอร์ไม่ได้นะฮะเอาเนสมิธว่าไง
Nice ball through. Here's Naismith.
โอ้โหเนสมิธมีโอกาสยิงจังหวะนี้แต่เป็นโบเต็งเข้ามาสกัดบอล
Naismith! It's a really good try,
ในตอนจังหวะสุดท้ายนะฮะ
but no goal.
นี่ครับโอ้โห มาโลเน่จะเป็นคนเปิดลูกเตะมุมเข้าไปนะฮะ ลูกนี้ ปั๊บนอยเออร์ออกมาชกครับ มาโก้ลอยวิ่งเอาบอลทันไหมไม่ทันโอ้ โห
This goes for a throw-in.
มาโก้ลอยไปเลย โอ้โหติดบล็อกดิติดบล็อกดิ โทนี่โค้ชจ่ายบอลให้มากับเมซุตโอซิลโอซิลจ่ายให้เกเซ่เกเซ่เ
Mesut Ozil.
ลิบเห็นโทนี่โค้ชโอ้โหโค้ชไม่เอาบอลอีก
Mario Götze.
นะ
James Morrison.
เจมมอริสันจ่ายให้
Mulgrew.
โอ้โห
Here's Naismith.
บอลอยู่ที่เนสมิธ บัวเต็งเสียบลูกนี้เอาวืดโอ้ย
Lovely bit of skill. It's Naismith.
เอ้ยโอ้โห
That is great work.
นะ
Well, as they say, if you don't speculate, you won't accumulate.
บัวเต็งนี่คือพอเสียบ
But from that range, accuracy and power are the key ingredients.
วืด ไปแล้วทิ้งตำแหน่งเลยนะฮะเสียตำแหน่งเลยเนสมิธมีโอกาสยิงลูกนี้นะฮะแต่ยังไม่เข้ากรอบนะครับ
That was needed.
มาริโอนอยเออร์ครับ เปิดยาวขึ้นไปครับผม โทมัสมุลเลอร์รอรับบอลอยู่ ไม่ได้นะฮะเจอมงได้อ้าวบอลอยู่ที่โอซิลอีกแล้วเดี๋ยวโอซิลเปิดข้ามฟากนะแต่ติดทางฝั่งสกอตแลนด์นะฮะ ปั๊บ
Schweinsteiger.
ปั๊บชวายนี่ จ่ายให้กับมูลเลอร์มูลเลอร์แตะลูกนี้
It's Muller.
ไม่ผ่านนะ ฮะ
Some good skills, but ultimately unsuccessful. James Morrison.
บอลอยู่ที่มอริสันมอริสันจ่ายให้เนสมิธโอ้โหก็คือแบบกองหน้าคนเดียวนะฮะไม่มีเพื่อนขึ้นมา
Naismith.
ช่วยนะสำหรับเนสมิธโดนชวายนี่แย่งบอลมาได้ชวายนี่จ่ายให้โอซิลโอซิลจ่ายคืนให้กับชวายนี่ฮะ
Was crossed out there. Mesut Ozil. Schweinsteiger.
เอ้าชวายนี่จ่ายมาให้มาโก้ร้อยมาโก้ร้อยตกเข้ากลางโทนี่คูดโอ้โห
It's Toni Kroos.
เอา จ่ายเข้าไปลูกนี้เอาหลุดหลุด โอ้โห
One has just about been dealt with.
โทนี่โค้ชจ่ายเข้ามาลูกนี้นี่แบบเกือบเป็นดีนะฮะเกือบ ได้นะ
Goes, and it's the end of the first half.
จบครึ่งแรกเข้าไปครับผมเป็นทั้ง ฝั่งทีมเยือนเยอรมนีนะฮะขึ้นนำสกอตแลนด์เจ้าบ้านอยู่2-0นะครับผม
They have a cushion of a 2-0 lead.
นี่ก็เป็นสถิติคร่าวๆนะฮะแต่เดี๋ยวเราจะ เริ่มเกมกันที่ครึ่งหลังกันเลยครับ เริ่มครึ่งหลังนะครับก็เยอรมนีจะเป็นฝ่ายได้เขี่ยลูกบุกจากซ้ายไปขวานะฮะเขี่ยลูกแล้ว
Germany get the second half going.
โอซิลยังโอ้โหยังครองบอลแล้วก็โดนแย่งบอลออกไปนะฮะเนสมิธจ่ายให้กับบาว
Brown.
บอลอยู่ที่ สกอตแลนด์เอ้า
No getting through there.
มาโลเน่รับบอลลูกนี้พลาดครับ
He knew what was coming. Mesut Ozil.
โอซิลจ่าย ให้มูลเลอร์มูลเลอร์มูลเลอร์แตะลูกนี้แล้วก็ยิงแม่งเลยโอ้โห
The ball's with Muller.
โอ้ลูกนี้ครับ
That was definitely goal bound.
กองหลังสกอตแลนด์ไม่เข้าบอลนะฮะทำให้โทมัสมุลเลอร์มีพื้นที่ว่างในการที่จะสับไกลนะฮะโอ้โห ลูกนี้นี่แม็กเกเกอร์นี่แบบต้องเหินตัวปัดเลยนะฮะ
Looking to whip one in.
ชไวนี่จะเป็นคนเปิดเตะมุมเข้าไปนะฮะ ปั๊บ
A header.
โอ้โหได้มีโอกาสมงครับเนี่ย
He misses.
ของใครวะ เนี่ย
Only narrowly though.
I couldn't have hit that any better, and any other time it would have sneaked in.
โอ้โห แต่ข้ามคานไป เยอะเหมือนกันนะฮะ
Encourage another try, though. They're committing a lot of men forward at the start of this second half. They know that this is an important time for them now.
อ๋อเมื่อกี้เป็นมาริโอเกอร์เซ่นะฮะที่ได้มีโอกาสได้มงเกอร์เซ่เปิดเข้าไปโอซิลได้บอลไหมโอซิลไม่เอาบอลนะฮะ
Brown. An important interception.
เอาโบเตงได้บอลโบเตง
Things were starting to look dangerous.
ใจให้โทนี่โค้ด โทนี่โค้ดยังแตะอยู่หาเหลี่ยมอยู่ฮะ มุลเลอร์ไม่วิ่งเลยเว้ยมุลเลอร์วิ่งดิ โอ้โห
Surely.
ยิงเอาไว้มุลเลอร์ โอ้ โหมุลเลอร์ไม่
Cleared away from immediate danger.
เอาบอลได้แต่ยืนมองบอลเว้ย เอาโฉบเข้ามาได้มงครับโอ้โหลูกนี้
Crossbar. James Morrison.
ชวัยนี่ยิงเลยครับลูกนี้ บอลอยู่ที่มอริสันฮะมอริสัน ยัง โอ้โหยังเลี้ยงออกไปครับ
Toe-to-toe with his marker.
โอ้โหแม่งแข็งแกร่งนักวะ
Not afraid to get physical.
เบียด โอ้โห นะ
Schweinsteiger.
บอลอยู่ที่ดุมเริ่มเห็น เพื่อนแล้วชิปแล้วชิปอีกแล้วครับผมลูกนี้มุลเลอร์ว่าไง
He's going on his own. Cleared by the defence.
สวยนี่จ่ายเข้าไปครับ
Toni Kroos.
โทนี่โค้ด มองเหลี่ยมแล้วก็โอ้โหยังจะจ่ายให้ เพื่อนแต่ติดสกอตแลนด์
Toni Kroos can't hurt you with his back to goal, and I think if they can keep facing in that direction, then the only thing you can do really is to just lay the ball off.
ก่อนนะฮะ เนสมิธได้บอลครับ เป็นการโต้กลับเร็วนะฮะโอ้ โหเล่นเร็ว นะครับผมวันนี้ สวายนี่ยังเบียดอยู่กับเนสมิธฮะ
He's not really going to cause much trouble if he continues doing that.
สวาย นี่ยังโอ้โห แม่งจ่ายหนี กูอีก
So I think they're defending him very, very well.
บอลอยู่ที่โรเบสันฮะ โอ้โห แม่ง แข็งแกร่งจริงๆครับ
Not as yet making any changes.
ตอนนี้สกอตแลนด์ครองบอลอยู่ฮะโดนเสียบลูกนี้โอ้โหหงายเก่งครับผม
Looks like a change is in order. There's a player there waiting to come on.
สกอตแลนด์จะได้ ทุ่มเข้ามานะครับ
Well, if the deadlock is about to be broken, then it may well have to come from the bench.
ผม โอ้โห
I think fresh legs
เอ้ย โอ้ยมึงรอดไปได้ไงวะ
are beginning to tire now. Could just do the trick.
บอลอยู่ที่มอริสันเอาไปแล้วอยู่
This break might just get a little stretch, which will help.
ที่อัญญาครับ อัญญาว่าไง โอ้โหเอ้ยโอ้โหยิงลูกนี้ หน่อยถ่ายบอลออกมาครับ แมนเชสเตอร์จ่ายบอลเร็วต่อเลยเอาหาเอ้ยมาโก้ร้อยวิ่งตาม
Mertesacker.
บอลไม่ทันนะครับผม
This goes for a throw-in.
ลูกเกมเริ่มกดดันแล้วครับ
And he's there to intercept the throw.
โท นี่โค้ด โอ้โหเริ่มเห็นเพื่อนจ่ายบอลเสียเองนะครับโทนี่โค้ด
Naismith.
เนสมิธ ชิกบอลไปโอ้โห
Mulgrew.
โรเบร์ตสันยังมองหาเพื่อนอยู่ โอ้มีหลอกล่อนะฮะ
A good interception, just what they needed.
นี่ แน่
Looking to play on the break.
เอาหาอยู่ไหนแล้วเนี่ย โอ้โหดูมันโยกหลบ โทมัสมุลเลอร์วิ่งไปแซบอลโทมัสมุลเลอร์โอ้โหโทมัสมุลเลอร์กู
Mulgrew.
อ้าวแพ้ว่าไง แพ้จ่ายให้มา
No, that's not going anywhere.
โก้ร้อยมาโก้ร้อยเอาบอลไหม มาโก้ไม่เอาบอลนะฮะ
The danger was there. He dealt with it well.
โอ้โหรู้สึก ว่ารูป
So from what I can see on the touchline,
เกมดูเหนื่อยๆไปนะฮะ
we're on the brink of a substitution.
มาโก้ร้อยได้บอลแล้วครับมาโก้ร้อย มาโก้ร้อยเปิดเข้าไป
Here comes the corner.
เยอรมันได้ลูกเตะมุมนะครับผม
Schweinsteiger will swing one in.
ช่วยสไตรเกอร์เปิดเข้าไปครับผมมงเข้าไปเต็มๆดิ ขวดเข้าไปครับโอ้โห
To call that wayward would be Being kind.
There wasn't much on for it, so
ลูก นี้ครับฮาร์บอลเล่ เข้าไปนะฮะ
worth a shot. It was worth a try from there.
โอ้โหแต่ข้ามคานไปไกลเลยนะครับ ไม่ได้ลุ้นอะไรเลยนะฮะ ที่ด้านข้างสนามครับผมเทรนเนอร์ของทางทีมชาติเยอรมนีมีการแบบ ขอเปลี่ยนตัวนะครับ <laughs> รู้สึกว่าแม่งเริ่มเหนื่อยกันแล้ว ปั๊บเดี๋ยวนะฮะ เอาใครดีวะ มาโกร้อยออกเลยเอาอังเดชูเล่นะฮะ โค้ชโทนี่โค้ชก็ออกไปเอาเคดิล่านะเคดิล่าป่ะ เอาจูเลียนแดกเลอร์แล้วกันแดกเลอร์โอซิลก็ออกไป โอซิลเอาใครแทนเดีย เคดิล่า เอาเคดิล่าไปนะฮะเพิ่มความสดนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับไป ทางฝั่งเยอรมันนีจะเปลี่ยนตัวผู้เล่น3ตัวเลยนะฮะรอบเดียว
Mulgrew.
กูจะให้บอยครับ โอ้โห
Real pressure from the opposition there. Oh, good challenge.
อ้าวชูเล่ครับลงมาก็ได้บอลจ่ายให้กับแดกเลอร์แดกเลอร์จ่ายคืนมาครับ
He's got it back.
จ่ายไป
75 minutes on the clock now.
โอ้โหเป็นการ เข้าประสานงานครับโอ้โหแดกเลอร์ได้บอลแดกเลอร์มองเห็นเพื่อนเรือแล้วก็โอ้โหแดกเลอร์ทำอะไรเนี่ย
Draxler. He's not taking any risks there.
โอ้โห
Scotland
บอลอยู่ที่มอริ สันมอริสันจ่ายให้บอยครับ
have possession again.
บอยโดนเสียบลูกนี้สกัดไว้ได้เอาหาเอ้
Schweinsteiger,
ยบอลอยู่ที่บอยอยู่บอยให้กับมอริสันครับ
sliding tackle. James Morrison.
ชวายนี่ไล่บอลไปฮะโอ้โหตายแล้วตายแล้วแดกเลอร์ไล่บอลอยู่ บอลอยู่ที่บอยบอยได้บอลลูกนี้บอยยิงลูกนี้เนส มิธมงลูกนี้โอ้โห
Have another go. And it's a really well-taken goal.
สัญญาณผู้ ตัดสินว่าไงครับ โอ้โหไม่ล้ำหน้านะครับลูกนี้เอาเป็นเจมมอริสันนะ
Just one goal in it now.
ฮะที่มง
The comeback could be on.
ลูก ยิงของ บอยเข้าไปนะฮะ
He's a predator, all right.
Well, they can count themselves a little fortunate there.
โอ้เมกเกอร์นี่คือแบบดีใจเลยนะ
The ball took a big deflection and pounced on it to score.
ฮะที่แบบตีไข่แตกได้นะครับผม เรามาดูลูกนี้กันนะฮะคือแบบ ทางสกอตแลนด์นี่แบบโหมบุกหนักนะครับผมและทางกองหลังของเยอรมนีก็เข้าบอลพลาดกันเองนะฮะดูลูกนี้ครับ บอยยิงเข้าไปครับติด แบบ ติดบล็อกก่อนนะฮะแต่บอลไปเข้าทางของทางเจมส์มอริสันนะฮะก็เลยมง ลูกที่แบบติดบล็อกนี่เข้าไปนะฮะนี่ฮะ โอ้โหดูครับมงง่ายๆเลยครับผม โอเคครับผม ก็สกอร์ตอนนี้ก็เป็นทางฝั่ง
The difference is down to one.
สกอตแลนด์นะ ฮะตีตื้นเยอรมนี
Well, they've given themselves a chance here, but now it's a case of getting the balance right between attack and defence, and that's not easy.
ขึ้นมาเป็น 1-2 นะ ครับเข้าสู่นาทีที่ 81 แล้วป้าบ จูเลียนแดกเลอร์ครับโยกลูกนี้โอ้โหแตะหลบลูกนี้แตะหลบลูกนี้โอ้โหอะไรวะเนี่ยว่าจะลากไปยิงเองซะหน่อย 3ตัวที่เปลี่ยนมาของเยอรมันยังไม่มีผลงานสักเท่าไหร่นะฮะสู้ตัวของสกอตแลนด์ไม่ได้ฮะโดยเฉพาะคนนี้ครับผมบอ
Both sides fiercely contesting the ball.
ยครับ มีส่วน กับการได้ประตู
The clock counting down.
ลูกเมื่อกี้มากเลยฮะ โทมัสมุลเลอร์
We're down to seconds now.
โอ้โห จะดึงหลอกนะฮะ
That's all that remains.
โอ้ โหเอาดิเอาบอลดิเอาบอลดิ
It's all very neat football, but time is against them now, and they need to get the ball forward.
บอลอยู่ที่เนสมิธอีกแล้วฮะโอ้โห
Ball stolen.
แม็กเซตเกอร์ทำยังไงดีแม็กเซตเกอร์จ่ายเข้ากลางครับผม
Draxler.
แดกเลอร์ลากไปครับเหลือบเห็นโทมัสมุลเลอร์
Idea was there,
เอายังไงดีเอาไง เอาไหมเนี่ยเอาชูเล่โอ้โหชูเล่เข้าไปไล่บอลไม่ได้นะฮะ
execution wasn't.
ชูเล่โอ้โหล้มหัวทิ่มเลยผม เสียบเข้าไปแดกเลอร์ บอยอีกแล้วฮะบอยต้องเจอตัดเกมโอ้โห จ่ายให้เนสมิธลูกนี้ว่าไงเนี่ย
Played through the middle. Naismith has the ball in a wide position.
ต้องค่อยๆ เล่นแล้วฮะเนสมิธยังโลกโยกหลอก
Maybe the last kick needs to be a good one.
อยู่นะฮะโอ้ยแต่เจอโบเต็งครับเข้าบอลลูกนี้สายสะอาดอังเดชูเล่
Schürrle.
ไปแล้วฮะชูเล่แทงลูกนี้
No, the defence alert and picked out the danger.
เดชูเล่จะแทงให้เพื่อนนะฮะแต่ไม่ได้นะฮะบอลอยู่ที่มุลเลอร์มุลเลอร์ว่าไง มุลเลอร์ดึงไว้ก่อนฮะ จ่ายเข้ากลางให้กับเพื่อนแดกเลอร์ชิ
Draxler.
ปขึ้นไปครับ
That's a clever ball from him.
เปิดเข้ากลางมาแล้วลูกนี้ว่ายังไงโอ้โห
To nod it.
เป็นการเข้าทำที่แบบสวยงามจริงๆครับ ผม
They've taken a giant leap towards winning this game.
มาริโอ โกเซ่ครับผม สุดยอดจริงๆฮะ เป็นการประสานงานกันที่แบบหมดจด
The cross was inch perfect. It demanded that finish.
ลงตัวมากเลยฮะ
Yeah, I just thought he wanted that more than anyone else on the pitch, and it was fully deserved.
นี่ครับ ผมบอลเริ่มที่ มุลเลอร์นะฮะ
He gave it everything he had.
มุลเลอร์จ่ายให้กับ แดกเลอร์ฮะจูเลียนแดกเลอร์แล้วก็ชิปเข้าไป แล้วก็เปิดเข้ามาครับเป็นมาริโอเกเซ่ครับผมที่โฉบเข้ามามงไว้ได้ลูกนี้ ทำให้เยอรมนีขึ้นนำเป็น3-1แล้วนะฮะ เน้นๆครับคนเดียวครับผม สำหรับฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติ ยุโรป
Surely they have now sealed their victory.
ปี นี้นะฮะก็จะไปแข่งกันที่ฝรั่งเศสนะครับผมฝรั่งเศสจะเป็นเจ้าภาพ
That's it. The match is over.
กรรมการเป่าเวลา
An impressive win here, Arthur.
เป่านกหวีดหมดเวลานะครับ
A magnificent performance by all the players involved.
ผม ก็เป็นฝั่ง
Everything went right for them, and they were able to get the result that they wanted.
สกอตแลนด์นะ ฮะที่แพ้เยอรมนีไป 1-3 ครับผม
Look, that's what supporters love to see. Tremendous will and spirit, crunching tackles and a real desire to attack.
หนทางเข้าสู่รอบต่อไปก็ริบ หรี่นะฮะ อันนี้คือเป็นการจำลอง แมตช์
Nobody can feel let down by that.
เฉยๆนะฮะไม่ใช่ <laughs> ผลฟุตบอลจริง
My sincere thanks go to Jim alongside me.
ก็เดี๋ยว ผลบอลจริงๆเพื่อนๆก็คงน่าจะดูตามห
As the fans make their way home,
น้าข่าวหนังสือพิมพ์หรือแบบ
so must we.
ข่าวผล บอลทางเว็บทางอะไรเนี้ยฮะ
Good evening.
ก็ยังไงผมก็ขอฝากจำลองแมตช์ของผมไว้ด้วยนะครับผมนายLastLove อย่าลืมนะฮะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยไว้เจอกันครับผม